ซึ่งเป็นคณะสังวริบุตร ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงยิ่งครับ พิธีบำเพ็ญ
เอวังวัฏ อาจานาหิเมตวังหันติปุคโล ปโลปฏิสันติตาตปรมาเตนะเต
ก่อนนะครับมือถือก่อนนะครับ หนึ่งสองสาม ครับกล้องใหญ่ภาพครับ พร้อมเลยครับหนึ่งรูปครับหนึ่งนับหนึ่งสองสาม
ขออีกทีนะครับ ขอกล้องนี้ทีนะครับพร้อมครับ
ขออนุญาตนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตมองกล้องนี้ก่อนนะ
นะสามคน
ชั่วคราวเข้าพำนัก พักอาศัย ไม่กี่วันก็ต้อง อย่าหวังพึ่ง เวลาถึงต้องจำพรากคืนสุดท้ายนะครับ และจะ ประกอบพิธี มีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นประสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่อง ลูกหลานครอบครัวดูแลต้อนรับท่านให้ทั่วถึง ครอบครัวทุกคนขอกราบอภัยไว้ในโอกาสประกอบด้วยบริษัทเทลทูเทลนะครับบริษัทไทย FD จำกัด ช่วงเวลา 18:30 น.นิมนต์พระคุณเจ้า แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน ก็ขออนุญาตเรียนให้ท่านที่มาร่วมงานได้ทราบ ท่านจะมีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะแนะนำครับ
ได้ครับ
ห้องน้ำนะครับห้องน้ำ
ได้ครับเว้นคุณพ่อได้
ช่วงระหว่างศาลา3ศาลา4นะครับ ออกไปเดินไปตรงศาลาห้องกระจกนะ
ได้ครับได้ ครับขออนุญาตกล้องนี้ครับ
จะมีช่องทางเข้าไปที่ห้อง เจ้าภาพขอขอบคุณไปยังท่านอาจารย์
ดีครับ
อ๋อส่งมาแล้วนะโอเคพี่จะส่งต่อให้
เอา
มี healthcare ใช่ไหม
ฟื้นแล้วเหรอ ฟื้นไว้ เราไปไหว้
กล้องหลักของงานอันนี้นะคะ
ครับผมกล้องเลยหนึ่งต่อครับหนึ่งรูปครับ
เสียใจด้วยนะ เหมือนใกล้ๆกับพ่อ
แม่ เดี๋ยวจะพูดพ่อนะ ก็เรียนแล้ว ก็
อ๋อเรียนแล้ว
เมื่อวานไม่ได้มาเนาะเพราะว่า แต่เพิ่งมา
เวลา ชมเวลาจะชมกับพ่อแกนะ ดีสนุกดี ดีใจครับ
และเรียนเชิญคุณพินิจ สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยามปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยามปิมยังพันเตวิสุงวิสุ
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา รัมมนังวาทัสสารัมมนังวาโพธาการัมมนังวาธัมมารัมมนัง ยังยังวาปนาราปตัสเมงสมัยปาโสโหติสวะอายังปุจติโรปะกันโต สังฆโหหสังฆโหสังฆหิเตนะสังฆหิปโยโกสัมปโยเตนะเวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตัง กาปัญญาติโยขันธปัญญาญาติโภค Paññāti ettāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti. Samayavimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanābhabbo anurukkhanābhabbo.
พิธีถวายจะเป็นสองชุดนะครับ ชุดแรกเป็นถวายผ้าไตรบังสุกุล ชุดที่สองจะเป็นเครื่องไทยธรรมนะครับ เมื่อทั้งสี่ท่านพร้อมแล้วเรียบร้อยแล้ว ท่านยกไตรขึ้นจบแล้ววางบนภูษาโยงนะครับ วางตามขวางบนภูษาโยงครับ เสร็จแล้วท่านประนมมือไว้นะครับ พระคุณเจ้าจะพิจารณาผ้าครับ ท่านประนมมือไว้นะครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino,
คุณสุภาพสตรีวางบนผ้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณาเป็นตัวแทนถวายเครื่องไทยธรรมกับคุณเจ้านะครับ เรียนเชิญที่นั่งรับรองที่หนึ่งนะครับ ในลำดับต่อไปพระคุณเจ้า
Vā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petāna ca paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu Te.
Dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
แป๊บหนึ่ง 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 ไปฝั่งนู้น
นับหนึ่ง สอง สาม
ขออีกทีนะครับ ขอกล้องนี้ทีนะครับ กล้องครับ
มือถือก่อนนะครับ มือถือก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ กล้องใหญ่ภาพครับ พร้อมเลยครับ หนึ่งรูปครับ หนึ่ง ขออนุญาตนะครับ
โอเค
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมองกล้องนี้ก่อนนะ
ใกล้ๆเลยค่ะ จ้า พี่ตรงไหน ไหนครับเนี่ย
ค่ะ มองกล้องนี้ค่ะ